สวัสดีครับ เจอกับพี่บิ๊ก TTscooterservice แล้วนะครับผม วันนี้นะครับเป็นวันแรกของการออกทริปกับ เจ้าน้องเขียวหวานนะครับ New Lambretta ของผมนี่ แล้วเจ้าเขียวหวานเนี่ยออกทริปแรกนะครับ ข้างหลังผมเป็นไง คือพอดีผมอ่ะ ขี่ฮาร์เลย์ด้วยอยู่กับพวกพี่ๆกลุ่ม Downtown เอ็ม ซี นะครับผมแล้วทีเนี้ยตัวรถผมอ่ะมันเสร็จไม่ทันนะแล้ววันนี้เรามีทริปที่จะไปทำบุญกันที่จังหวัดอ่างทองนะครับประกอบกับผมได้เจ้าเขียวหวานมาเนี่ยแล้ว ทีเนี้ยอยากจะลองขี่ Lambretta X สามร้อยเนี่ยทางไกล นะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างผมจะตามพี่ๆฮาร์เลย์ทันไหม นะครับแต่ก่อนที่จะมาเนี่ยผมได้ทำการเปลี่ยนชุดข้างนะครับเปลี่ยนเป็นชามแต่งแล้วก็ใส่ท่อ polini เข้าไปนะครับ อย่างอื่นยังเป็นเดิมๆอยู่นะครับแล้ววันนี้ผมจะไปอ่างทองกับพวกพี่ๆฮาร์เลย์นะครับลองดูว่าไอ้เขียวหวาน Lambretta X สามร้อยเนี่ยขี่เดินทางระยะไกลเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับติดตามกันไปไป ตอนนี้ก็มาถึงวัดโบสถ์วรดิตนะครับ ก็เป็นสถานที่ที่วันนี้เราจะมาร่วมทำบุญบริจาคนะครับสิ่งของให้กับโรงเรียนที่นี่ด้วยแล้วก็วัดด้วยนะครับคือวันนี้มันเป็นวันที่เขาเรียกว่า Downtown Day กระจายทำบุญทั่วประเทศคือพี่ๆที่ขี่ฮาร์เลย์กลุ่ม Downtown เอ็ม ซี Thailand เนี่ย เขาจะ ทำกิจกรรมกันวันเดียวทั่วประเทศเลยนะครับทุกคนที่อยู่ภูมิภาคไหนอยู่ โซนไหนเขาก็จะออกไปทำกิจกรรมกันหมดอันนี้ของผมอยู่สาย bkk นะครับก็ออกมากับพวกพี่ๆสายตะวันออกนะครับพวกทางนครปฐมราชบุรีเราก็ร่วมกันมาทำบุญที่จังหวัดอ่างทองนะครับที่วัดแห่งนี้แล้วก็ โรงเรียนแห่งนี้นะครับมาบริจาคสิ่งของให้เด็กๆก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะครับ ก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับการออกทริปครั้งแรกของผมกับเจ้า Lambretta X สามร้อย นะครับมางี้ เป็นไงน้องเขียวหวานเป็นไง ใส่ท่อ polini ไปแล้วนี่เป็นไงโอ้โหตอนแรกไปยังใหม่ๆอยู่เลย ในการขับขี่ เอ็กซ์ สามร้อย ในการออกทริปนะครับวันนี้ระยะทาง อ่างทองไปกลับก็น่าจะมีประมาณสัก สองถึงสามร้อย โลนะ สิ่งหนึ่งที่ผมพบได้เลยผมว่ารถมันถังน้ำมันเล็กไปนะครับเติมมันบ่อยนะครับหรืออาจจะเพราะว่ามันกินน้ำมันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะหรือว่าน้ำมันมันแพงก็ไม่แน่ใจอันนี้ผมไปกลับนะจากพระรามสองเติมมันเต็มถังเลยอันนี้ไม่นับนะเติมสองร้อยห้าสิบรอบนึงแล้วก็ร้อยหนึ่งรอบนึงแล้วก็เติมกลับมาถึงเนี่ยเติมอีกสองร้อยแล้วเข้าบ้าน ก็เท่ากับใช้น้ำมันไปประมาณห้าร้อยกว่าบาท แต่ในการเดินทางครั้งนี้ผมใช้ความเร็วสูงตลอดทางนะครับก็คือพับคันเร่งอย่างเดียวเลย มีใกล้ๆกรุงเทพเนี่ยเริ่มรถติดนะครับก็เพื่อนๆฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยก็อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าวันนี้ผมไปขี่กับพี่ๆฮาร์เลย์นะครับกลุ่มดาวทาวนะครับ เราไปทำกิจกรรมกับพวกเขาว่าวันนี้ผมขี่ New Lambretta ไปกับกลุ่มฮาร์เลย์ที่เป็นเครื่องยนต์ขนาดพันเกือบ สองพัน ซีซีกันเนี่ย ผมตามเขาไปทันไหม ก็บอกว่า ผมก็ยังตามทันนะครับผมยังวิ่งกันในกลุ่มได้นะครับผม ไม่ได้มีปัญหาไม่ได้ไปเป็นการถ่วงทีมใดๆทั้งสิ้นนะครับ ติดปัญหาเรื่องเดียวก็คือแบบที่บอกถังน้ำมันมันเล็กไปนะครับแล้วก็จากการที่เราแต่งไปนะครับผมว่ามันดีมากกับการขับขี่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นได้ชัดเลยคือระบบเบรกนะครับพอเปลี่ยนระบบเบรกไปเนี่ย มั่นใจมาก กดปุ๊บอยู่ปั๊บนะครับไม่มีให้ต้องกังวลอะไรเลยนะครับผมช่วงล่างก็โอเคดีก็ยังถือว่าผมว่าผมยังไม่ได้ลองยี่ห้ออื่นแต่ก็ใช้งานได้นะครับแต่ผมรู้แล้วแหละมันต้องมีการปรับเซตอีกนิดนึงนะครับเพื่อออกเดินทางเนี่ยมันต้องปรับเซตประมาณไหนนะครับแล้วก็ล้อยางเนี่ยชุดแปลงล้อเนี่ยใส่ไปไม่ได้มีผลกระทบต่อการขับขี่อะไรเลยขี่ดีด้วยซ้ำเปลี่ยนยางไปเนี่ยรถขี่ดีมากนะครับความเร็วก็มีการเปลี่ยนชามเนาะเปลี่ยนท่อวิ่งเนี่ยร้อยสามสิบเนี่ยสบายๆนั่งขี่แต่ถ้าหมอบเนี่ยผมหนักประมาณร้อยยี่สิบกว่าโลผมลองหมอบดูนะก็วิ่งร้อยสี่สิบบวกนะครับมีชามกับท่อวิ่งอยู่ประมาณร้อยสี่สิบกว่าก็ตัวเล็กกว่าผมน่าจะเร็วกว่านี้ นะครับโดยรวมขี่ดีไม่อืดติดมือกว่าเดิมเยอะมากนะครับ feel ดีมาก ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้ผมไปลองอะไรดูถ้าเกิดมีเวลาเนี่ยเดี๋ยวจะไปให้หรือว่ามีทริปไหนที่น่าสนใจเดี๋ยวผมจะเอาเจ้าน้องเขียวหวานเนี่ยไปออกทริปอีกเพื่อให้เพื่อนๆได้ดูว่าการเดินทางการใช้งานจริงเนี่ยกับของแต่งที่เราใส่ไปเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากขนาดไหนนะครับยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามดูคลิปมาจนถึงตอนจบตอนนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมติดต่อผมนะครับ ทุกแพลตฟอร์มนะครับ เหมือนเดิม ttscooterservice เบอร์โทรขึ้นไว้ให้ดูเรียบร้อยแล้ว สนใจอะไรแต่ง Lambretta X สามร้อย หรือ New Vespa เนี่ยยินดีให้บริการเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ อี พี หน้าผมจะพาเจ้าน้องเขียวหวานไปทำอะไร รอติดตามนะครับ